ธิบายนิดนึงครับ คืออันนี้เป็นการสอนหนังสือสไลด์นี้กี่ร้อยแล้วแผ่นร้อย
โอ้โฮ เยอะ ๆเดี๋ยวเอาไปขายแล้ว
เก้าสิบสองแผ่นแล้วโอเคเก้าสิบสองแผ่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเรื่อยถึงล้านแผ่นเมื่อไหร่จะเลิกเลิกทำละ asset allocation การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆ ตามภาวะเศรษฐกิจที่แตกต่าง อันนี้เป็น Pi Snapshot
ครับ
สามารถที่จะเอาไปลงใน Pi Snapshot ได้นะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันว่าในแต่ละสถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
อันแรกก่อนเริ่มต้นนะครับเอาบวกก่อนเลยคือสีเขียว
อืม
fire fire แปลว่า boom นะครับทุกคนก็รู้แล้วนะเนาะ boom ก็คืออะไร เศรษฐกิจโตดีมาก growth rising นะครับเงินเฟ้อขึ้นตาม แต่ตัวเลขการเติบโตยังสูงกว่าเงินเฟ้อ ช่วงนี้เงินเฟ้อยังขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นก็เฟดก็ยังคงขึ้นดอกเบี้ยนะครับเฟดขึ้นดอกเบี้ยก็แต่ช่วงนี้เนี่ยด้วยเหตุผลที่เศรษฐกิจโตมันเข้าสู่ช่วงบูมอะเนาะหุ้นก็จะดีสินค้าโภคภัณฑ์ก็จะดีแต่ตราสารหนี้แย่
ครับ
นะครับซึ่งรูปนี้เราเห็นแบบนี้เมื่อประมาณสักสองหลังจากโควิดชัดเจนมาก
อืม อืม
ตัว Fire กับ Boom เนี่ยเห็นหลังโควิดชัดเจนมาก
อืม
หลังจากที่ Fire กับ Boom ปุ๊บเนี่ยเราก็เข้ามาสู่ยุคช่วงนี้แล้วล่ะก็คือ Stagflation
ครับ เดี๋ยวเคลียร์เมาส์แป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวเคลียร์เมาส์แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ก็คือ อ่า โทษทีครับ
พอดีมัน มัน มันวน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแค่ทำอย่างงี้ปึ๊กแล้วก็กลับมา
ปุ๊บ อืม
ปึ๊ก อะเดินต่อ
แล้วก็เข้าสู่ช่วง Stagflation Stagflation เนี่ยก็จะต่อมาจาก
ครับ
Fire กับ Boom ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม
cycle ของเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมัน Stagflation ก็ไม่มีชื่อภาษาไทยเหมือนกันว่าเป็นยังไงก็เข้าสู่ช่วงการเติบโตของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง
อืม
แล้วเงินเฟ้อยังขึ้นอยู่
อืม
นะครับก็คือยังยังไต่ระดับขึ้นไปเฟดก็ยังคงหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือแม้กระทั่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังคงขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่สถานการณ์แบบนี้ก็คือแย่แน่ๆเพราะว่าเศรษฐกิจลงเงินเฟ้อขึ้นแล้วก็ดอกเบี้ยของธนาคารคนวางนโยบายก็ยังขึ้นก็จะเป็นลบกับหุ้นครับจากเดิมที่เป็นบวกตลาดหุ้นก็จะเริ่มปรับตัวลดลงมาพร้อมกับสินค้าโภคภัณฑ์
ครับ ครับ
จังหวะนี้คือถือเงินสดนั่นคือที่มาว่าทำไมก่อนหน้านี้ผมไปออกรายการหรือแม้กระทั่งจัดรายการนี้ผมบอกว่าถ้าไม่ต้องทุนระยะยาวให้ถือเงินสด
ครับ
แต่ตอนนี้ผมจะให้เริ่มเริ่มทยอยเอาเงินสดมาซื้อหุ้นแล้วนะเพราะเรากำลังก้าวจาก Stagflation ไป recession
อืม
หลายคนในช่วงต้นปีนะครับนักวิเคราะห์ตัวดีทั้งหลายแหละที่บอกว่าเฮ้ยจาก Stagflation
อืม
ฉันจะไป no landing
อืม
จะไม่มี recession ก็คือภาวะเศรษฐกิจหดตัวจะกลับไป Goldilocks เลย
อืม ข้ามไปเลย
คือฉันจะข้ามอันเนี้ยไม่เอาจะข้ามจะข้ามกูจะข้ามก็จะเห็นจะข้ามทุกวิกฤตแหละสุดท้ายก็ข้ามไม่ได้
อืม อืม
เขาเรียกว่าไม่ move on นะฮะ
อืม
ก็วิ่งเข้ามาสู่ช่วงแทนที่จะเป็นไฟก็เป็นไอซ์น้ำแข็งทุกอย่างหดตัวหมดนิ่งนะครับแต่น้ำจริงๆเวลาแข็งมันจะขยายตัวนะ
อืม ครับ อา ใช่
<laughs> นี่คือความมหัศจรรย์ของน้ำนะฮะ ซึ่งมีประโยชน์กับโลกมากนะครับและน้ำแข็งน้ำแข็งขยายตัว
<chuckles> อา
จริงๆมีประโยชน์ต่อโลกนะเดี๋ยวคุณไปดูสารคดีทำไมน้ำแข็งทำไมน้ำไม่ใช่น้ำไม่ท่วมโลกการที่น้ำแข็งแล้วขยายตัวมันมีประโยชน์อย่างไรต่อชีวิตโลก
น้ำจะไม่ท่วมโลก อ้าวเหรอ อ้าว เหรอครับ
อ่ะมี
จริงเหรอ?
จริงจริงอ่ะต่อต่อฮะ recession เข้าสู่
เออๆ
recession ก็คือตอนนี้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะหดตัวละเศรษฐกิจติดลบนะครับเงินเฟ้อเริ่มลงละและคีย์สำคัญที่สุดธนาคารกลางเริ่มลด
อืม อืม ลดดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยช่วงนี้จะดีกับบอนด์
อืม
แล้วก็เงินสดแต่บอนด์เริ่มมาแล้วเห็นไหมนั่นคือที่มาว่าทำไม่ปีที่แล้วเนี่ยผมให้ลงทุนบอนด์
ใชๆเราให้ลงบอนด์
อ่าตอนนี้บอนด์ก็มาตามที่เราคิดละก็แสดงว่าบอนด์ขึ้นแล้วเห็นไหม
ใช่ ครับ
แล้วก็จะเป็นลบกับ
หุ้น
หุ้นเพราะฉะนั้นลบกับหุ้นเนี่ยอยู่ในช่วงนี้
อืม
อ่าพอแต่ผ่านช่วงนี้ไปปุ๊บเราก็จะเข้าสู่ช่วง Goldilocks ก็คือช่วงเศรษฐกิจฟื้นตัวเงินเฟ้อจากเดิมที่เริ่มลงก็เงินเฟ้อก็จะเริ่มขึ้น
Goldilocks อืม
แล้วเฟดก็ยังคงลดดอกเบี้ยต่อ
อืม
การที่เฟดลดดอกเบี้ยช่วงแรกหุ้นจะยังไม่ขึ้นนะครับต้องให้เฟดลดดอกเบี้ยมาสักพักหนึ่งก่อน
อืม
หุ้นก็จะเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นพร้อมกับตราสารหนี้นะตราสารหนี้ไม่ต้องกลัวนะครับคุณซื้อวันนี้คุณยังต่อได้อีกหนึ่งก๊อก
อา ได้ ได้อีก หนึ่ง สเตจ
และต่อให้ไม่มี recession จริงๆคุณก็ยังได้อีกหนึ่ง
อืม
ก๊อกอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นการว่าการลงทุนในตราสารหนี้ยังไม่ช้านะครับหลายคนบอกว่าอุ้ยพี่วีปีที่แล้วไม่ได้ซื้อตามพี่กวี
อืม ครับ
จะยังได้อยู่ไหมได้อยู่ครับยังได้อยู่เพราะว่ามันจะยาวมาจนถึง Goldilocks เลยแต่ถ้าคุณซื้อหุ้นช่วงเวลานี้คุณจะได้อีกสองเด้งหนึ่ง
อืม อืมไปถึงบูม
สอง อ่าเป็นช่วงบูมซึ่งรู้คนรู้แล้วว่าช่วงบูมเนี่ยมันเยอะกว่าอันนี้เราเข้าใจนะครับนี่คือธรรมชาติของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้แล้วก็ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์รวมถึงการถือเงินสด
อืม
การถือเงินสดไม่ต้องอยู่ในออมทรัพย์ก็ได้นะครับอยู่ในตลาดมันนี่มาร์เก็ตก็ได้ตลาดตราสารเงินก็ได้อ่ะคราวนี้เรามาดูว่าเวลาเราเกิด Stagflation แล้ววิ่งเข้าสู่ recession เนี่ยตัวแปรที่ชัดเจนที่สุดคือตัวนี้ two ten spread
อืม
นะครับผมอยากให้ดูนิดนึงที่เขียนลูกศรจริงๆตรงนี้ก็เกิดนะครับแต่เอาแค่ตรงนี้ก็พอตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เป็นต้นมาเนี่ยสังเกตให้ดีนะครับว่า two ten spread เนี่ยติดลบมันทำให้เกิดวิกฤต
ครับ
อ่า two ten spread ติดลบก็คือสิบปีลบสองปีติดลบเกิดวิกฤตติดลบเกิดวิกฤตแต่ใช้เวลา
อืม
แต่สังเกตให้ดีก่อนเกิดวิกฤต two ten spread จะกลับขึ้นมาเป็นบวก
ครับ
ที่ผมสีเขียวตรงนี้ไว้
ครับ
ที่เขียนลูกศรสีเขียว two ten spread กลับมาเป็นบวก two ten spread กลับมาเป็นบวกทำไม two ten spread ถึงกลับมาเป็นบวกเพราะทุกคนจะมองหา safe haven ด้วยการไปซื้อพันธบัตรระยะสั้น
ครับ
พอเราไปซื้อพันธบัตรระยะสั้นสามเดือนหกเดือนสองปีขึ้นมาปุ๊บยิวมันก็จะลงสิบลบสองก็ก็เลยเป็นบวกเพราะยิวระยะสั้นมันลงแล้วจากเดิมที่มันเคยขึ้นเพราะว่ากลัวเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแต่ตอนนี้เรากำลังกลัวเฟดว่าจะลดดอกเบี้ย
อืม เป็นบวก ครับ อืม
อ่ามันก็เลยทำให้ two ten spread เนี่ยเด้ง ตรงนี้ล่าสุดอยู่ตรงนี้หลายคนเห็นแล้วว่าเอ้ยมันก็เด้งมันนิดนึงอุ้ยอีกนานกว่าจะบวก เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกรูปหนึ่งนี่คือตัวเลขยาวๆตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็คือปีที่ผมเกิดนะครับ
อืม เออ ใช่ๆกำลัง
คือที่ที่ทำตรงนี้เป็นเพราะว่าผมบอกย้อนหลัง ห้าสิบสาม ปีก็ได้อายุกวีพอดีนะครับ
เออ
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมผมเกิดปีไหน
ใช่ ก็กำลังจะแซวอยู่ว่าวันนี้ไม่เล่นมุกนี้เหรออะไรอย่างงี้
อ่า อ่า ต้องมุกต้องใช้อ่ะคราวนี้วันนี้เห็นผมตรงขึ้นมาตรงนี้อ่ะโอเคยิ่ง
เออ
invert มากเศรษฐกิจยิ่งแรงมากเห็นป่ะฮะเวลา invert เยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้เศรษฐกิจลงแรงมากลงนานด้วยรอบนี้ลงมาแรงเหมือนกัน
ครับ อืม
แต่ก่อนที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยไอ้ตัวนี้มันมักจะกลับมาเป็นบวกก่อน
อืม
อ่า two ten spread
จากลบขึ้นมาเป็นบวก
อ่าแต่ดูตรงนี้มันเหมือนเริ่มขึ้นมาแล้วแต่ดูเห็นโอ้มันนิดเดียวไปดูรูปนี้ครับ
เออ
รูปนี้คือผมโฟกัสไปที่ห้าปี
โอ้โฮ แรงเลย
อ่าคุณดูเห็นไหมโอ้โหวันเดียวครับ
เนี่ย แรงเลย กลับมาแรง
จากลบหนึ่งจุดศูนย์จากลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
ครับ
ขึ้นมาเหลือลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
จุดห้า อืม ตีแรงมาก
เร็วมากเร็วมาก ศูนย์จุดห้า ภายในวันเดียวเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยอย่าประมาทนะนี่หลุดเทรนมาแล้วนะ
ใช่ๆๆคือแนวโน้มเปลี่ยนอะครับ
ทะลุเทรนมาแล้วนะเนี่ยทะลุเทรนมาแล้ว
ค่อนข้างชัด
เปลี่ยนขึ้นมาตรงนี้นั่นหมายถึงว่าเมื่อใดก็ตามที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่
ครับ
recession อย่างเต็มตัว
ครับ
ดังนั้นบอกได้เลยว่าเรากำลังอยู่ช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่าง stagflation นะครับมาเข้าสู่ recession
Recession
บอนด์ยังดีอยู่ การถือ cash ไว้ส่วนหนึ่งยังดีอยู่
อืม
และถือ cash ไว้ตอนนี้เริ่มให้เราซื้อหุ้นหน่อยหนึ่งแล้วแล้วเราถือ
อืม
cash ไว้ส่วนหนึ่งแล้วค่อยๆซื้อหุ้นในช่วงเวลานี้สัญญาณของการลดดอกเบี้ยลงเป็นสัญญาณที่ดีในการที่จะซื้อเพิ่มอีกไม้หนึ่ง
ครับ
เมื่อมีการลดดอกเบี้ยเราซื้อเพิ่มอีกไม้หนึ่งลดดอกเบี้ยไปสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราซื้ออีกไม้หนึ่งแล้วเราก็จะมากินช่วง Goldilocks กับช่วง Fire ซึ่งตรงนี้ใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปี
อืม
ตรงเนี้ย หนึ่งถึงสอง ปีช่วงนี้หนึ่งถึงสอง
อืม
ปีข้างบนเนี่ย ห้าถึงสิบ ปี
อืม
รอบหนึ่งก็ประมาณทั้งหมดสิบปี
ครับ
อ่ะเห็นไหมเนี่ยคือผมไม่ถึงบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้มันเป็นธรรมชาติของตลาดหุ้นอย่างที่เน่งบอกกลัวลงมาก็ควรกล้านะครับขึ้นไปก็ควรกลัวธรรมชาติของตลาดหุ้นเป็นอย่างนี้ผมแชร์วอร์เรน
ครับ
บัฟเฟตต์ให้นิดนึงเพราะในช่องของผมเองเนี่ยก็ทำเรื่องของวอร์เรน บัฟเฟตต์วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขามีเงินสดเนี่ยเท่าเท่ากับเงินที่เขาซื้อถือหุ้น Apple นะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะมีซื้อหุ้น Occidental บ้างที่ซื้อมาในช่วงต้นปีแต่เขาอย่าลืมนะเขาขาย ที เอส เอ็ม ซี ออกไปก่อนหน้านี้เขาขาย
อืม
บี วาย ดี ออกไปก่อนหน้านี้
บี วาย ดีอืม
เขาขายออกไปเยอะมากนะครับจนวันนี้เขามีเงินสดเท่าเท่ากับที่เขาถือหุ้น Apple
ครับ
Apple เนี่ยคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตหุ้นเขาทั้งหมดนะ
อืม
นั่นหมายถึงว่าถ้ารวมเงินสดเข้าไปด้วยก็เงินสดก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมเยอะมาก
ของพอร์ตหุ้นเขาเหมือนกันนะเยอะมากแล้วเขาก็พูดในในในการประชุมผู้ถือหุ้นว่าไอ้ตัวเงินสดตรงนี้เขาพร้อมที่จะเอามาซื้อหุ้นตอนที่เกิดวิกฤต
ครับ
นี่ไงนี่ไง
อืม
พร้อมที่จะซื้อหุ้นยามไม่ได้บอกยามบอกเกิดวิกฤตยามที่มีโอกาส
อืม
เขาพร้อมที่จะมีโอกาสเสมอเพราะเงินสดเขาเยอะ
อืม
นี่คือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เห็นคงเห็นภาพนี้เหมือนกันแต่เขาคงไม่ได้ดูขนาดนี้นะครับแต่เขาเห็นว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันยังมีความเสี่ยงตรงนี้อยู่
ครับ
อ่ะนี่ก็เป็น Pi Snapshot ที่เอามาแชร์ให้ฟังว่า เรื่องราวมันเป็นเช่นนี้แหละหุ้นขึ้นหุ้นลงนะครับเศรษฐกิจหดตัวเศรษฐกิจขยายตัว
อืม
ดอกเบี้ยขึ้น ดอกเบี้ยลง แค่เรามีสติว่าตอนนี้เราอยู่ในรูปใหญ่ของอะไร
ครับ
ซึ่งเราก็พูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วว่ารูปใหญ่ของเรายังอยู่ในช่วงขาลง
ครับ คือ คือระหว่าง ระหว่าง วะ ระหว่างทางอะ มันอาจจะมีศัพท์ หรือว่าที่พี่วีเคยบอกไงว่า
ใช่ อืม
มันอาจจะเหมือนแบบเดจาวูเหมือนแบบสลับไปเร็วๆอะ คือมีความคาดหวังหรือมีตัวเลขเปลี่ยนนะแต่สุดท้ายอะมันก็จะวิ่งตามวงจรนี้เป็นหลัก
อืม ครับ ถูกใช่
อืม
ขาใหญ่เป็นตามวงจรนี้
อา ครับ
มันปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
จริง ๆ ถ้าย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็คือช่วงนั้นสงครามโลก
อืม
ก็เป็นอย่างนี้ครับแล้วเราก็เกิด
ครับ
Great Depression แต่เราคงไม่เกิด
อืม
แต่รอบนี้เนี่ยถามคำถามต่อมา รอบนี้มันจะแรงเท่ากับช่วง Oil Shock ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ไหมช่วง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
อืม
ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อย่างนี้ไหม ผมว่าไม่
อืม
หลักๆว่าทำไมทำไมพี่กวีก็ invert เยอะนี่ก็น่าจะเศรษฐกิจตกแรง
อืม
ไม่เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงเทคโนโลยีมันไวกว่าสมัยก่อนเยอะ
อา มัน มัน condition มันเปลี่ยน
การเคลื่อนไหวของเงินเนี่ยอย่างเนี่ยเมื่อวานเนี้ยกว่าจะ react ให้ได้เห็น ห้าสิบ จุดเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สาม เดือน
อืม
อันนี้วันเดียว
วันเดียว
แม่งห้าสิบจุดเลย
ห้าสิบจุดเลย
<laughs> คือมันมันไวมากไง
คือ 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 คือมันไวจน คือ คือถ้าไม่แปลกก็คือถ้ามุดตามเรามาตลอดมันจะมีบางช่วงที่ว่ามัน มันไวอย่างเงี้ยแหละ แต่เหมือนแบบว่า
อืม
เอ้ย ทำไมมันเหมือนวัฏจักรมันเปลี่ยนเร็วจัง
อ่าเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ขาลงจบหรือยัง
เออ
ผมเขียนไว้ข้างในในหน้าในหน้าหัวข้อละ not not over yet
อืม ลายลายใช่ไหม อ่ะ ยัง ยังไม่สนิทดี
อ่ายังไม่เสร็จแต่เรากำลังอยู่ช่วงใกล้สนิท
ครับ ครับ
ซึ่งมันใกล้สนิทไม่ได้หมายว่าพรุ่งนี้นะครับ
เออ
<laughs> มันอาจจะหมายถึงว่าจนถึงสิ้นปีนี้ก็ได้แต่
ครับ
key ที่สำคัญที่อยากให้นักลงทุนจับตามอง แล้วเราก็คงจะมองเมื่อกี้นี้เหน่งก็คุยเรื่อง earning yield gap
อืมอืม อืม อืม
ซึ่งดอกเบี้ยไม่ขึ้นจะดีกับ earning yield gap นะ
อืม
นะครับแล้วผมก็จะมองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ธนาคารกลางเนี่ยเริ่มลดดอกเบี้ย
ครับพี่
พอเริ่มลดดอกเบี้ยเวลาลดดอกเบี้ยมันลดเร็วนะลดเร็วมากเงินเฟ้อก็จะจะจะลงเร็วมาก แต่อันนึงที่อัตราการว่างงานก็จะขึ้นเร็วมากเหมือนกัน
อืม
ณตรงที่อัตราการว่างงานขึ้นตัวเลขเศรษฐกิจแย่กำไรก็ต้องแย่เพราะว่าวันนี้แบงก์มีปัญหาที่อเมริกา
อืม
ยังไงยังไงธนาคารในอเมริกาผลประกอบการออกมาต้องแย่ต
อืม
่อให้คุณ rebound ขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไปจากตรงนี้ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองของกลุ่มธนาคารพาณิชย์จะไม่ดีเพราะเงินฝากไม่เข้าสินเชื่อไม่กล้าปล่อยยังไงก็ไม่ดีการลงทุนก็ขาดทุน
อืม อืม คนกังวลน่ะ
ยังไงก็ไม่ดีนะครับสำหรับการลงสำหรับไอ้หุ้นกลุ่มธนาคารกำไรออกมาไม่ดียังไงมันก็จะทำให้หุ้นมีการปรับฐานได้อีกรอบแต่รอบนี้มันจะเป็นรอบขาสุดท้าย
ครับ
ของการปรับฐานแล้วก็ดอกเบี้ยของธนาคารกลางอเมริกาลดลงเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนมากขึ้นว่าถึงจุดที่จะเกิด recession แต่เป็นจุดที่เราควรต้องเริ่มทยอยซื้อหุ้นละ
ครับ
อ่ะตรงนี้เข้าใจนะครับแล้วเราก็จะมาคุยกันอีกทีหนึ่งตอนปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ หลังจากนี้ไปผมจะไม่คุยละ
เออ <chuckles>
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆยังไม่ผ่านไตรมาสแรกเลย
อ๋อเหรอจริงเหรอ
โอ้โห
ผมว่ามันผ่านไปมันไปลงเร็วจังปี สองพันยี่สิบสี่
คือคือ คือช่วงนี้มันเร็วมากเร็ว
ปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดไปจากที่เราคิดณวันนี้นะ
อืม
ปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกเนี่ยจะเป็นขาขึ้นยาวๆของตลาดหุ้น
อืม อืม แต่ แต่ timing มันจะตรงนั้นพอดี
จะเข้ากลุ่ม Goldilocks
ครับ
แล้วก็เข้าไปสู่ช่วงบูม
อื
เพราะฉะนั้นเตรียม enjoy กับขาขึ้นของตลาด
ยาวๆยาว
ยาวๆ ใจเย็นๆ ล่มล่มกล้ากล้า ลงอีกกล้า แต่อย่าเพิ่งกล้าเยอะช่วงนี้
คือคือเรียกว่าเรียกว่าเราก็ลงทุนด้วยเหตุด้วยผลนะเหมือนเดิมนะครับ
อืม ไม่ได้ให้กำลังใจ
นะ
อันนี้ให้ความรู้แต่มันอาจจะแฝงไปด้วยกำลังใจ
อืม อืม อืม
นะครับ สาระก็ต้องมีบ้างนะรายการนี้
ไม่คือคือต้องบอกทุกคนว่าเราเป็นห่วงเป็นใยนะครับเราไม่สบายใจนะไม่เออไม่ใช่เออ
อืม เมื่อวานนี้ก็เครียด นอนไม่หลับ
ลูกค้านี่แบบว่ามา
ใช่ ปกติเนี่ยนอนลงไปห้านาทีต้องหลับอู้เมื่อวานใช้ตั้งสิบนาทีกว่าจะหลับ
เออ เออใช่
รู้สึกมันผิดไหม มันก็ไม่น่าผิดปกตินะ
ไม่หรอกคือ
แต่เมื่อวานเมื่อวานฝันอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
คือคือ
เหมือนก็สะดุ้งตื่นฝันเห็นหน้าเหน่งเหรอ
ไม่ใช่ส่วนหนึ่งคือจริงๆอะถามผมอะผมก็รู้สึกแบบพี่นะผมก็อยากให้แบบว่าเอ้ยเช้านี้เรามาไลฟ์เร็วๆเพราะเราอยากจะอธิบายอยากจะคุยไง
อืม อ่าฮะครับ
เออให้เขาเข้าใจอะไรเงี้ย
อ่าคราวนี้เราก็เข้าใจแล้วนะครับ อ่าจบ Pi Snapshot แต่เพียงเท่านี้